สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว อันนี้พามาหาอ้ายครับ อันเป็นคนแรกที่เป็นคนชักจูงผมเข้ามาเฮ็ดรถเกี่ยวจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ จากที่เคยเฮ็ดงานอยู่สิ่งแวดล้อมนำกันอยู่กระทรวงนำกันนะครับซุมื้อนี้เพิ่นมาอยู่บ้านนะครับเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นอ่ามาอยู่อบตครับ เป็นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมของอบตเมืองเดชนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยเถ้าแก่มาเยี่ยมสวัสดีคร
โอ เออั
บ
บรรจุแล้วบ่
เฮ้ย
ฮะ
ทาง
โอ้ยคือนานบรรจุแท้
ตำแหน่งตำแหน่งภารกิจเข้าบ่อยมันจูดอก
เจ้
แมน
โอ้พวกภารกิจบ่ให้บรรจุ
แมนแมนแมนแต่กับสี่ปี
นอกจากเฮานอกจากเฮาสอบเอาติ
แมนบ่สอบดอก
เจ้
โอเคล่ะทุกวันหนึ่งพอ
ก็
สองหมื่นกว่าบาทพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยอยู่ได้แล้วอ้ายซั่นนี่ครับ อืมอันนี้ของไผซั่นน้อยๆนี่
ตัวนี้หลาน
หลานว่าอยู่
บ่เป็นหลานเหลน
เหลน
เหลนลูกของหลานสาว
โอ้ครับ อัน
อย่าพาน้องไปเอาดีลูก
มื้อนั้นมื้อนั้นไปพ้ออัน
จอยมาดีมาดีเอาหรือยังจอย
หวัดดีโอ้จอยนะ <laughs> สวัสดีครับ อืมจอยหลาย
แม่นเป็นจะได้ธุรกิจธุรกิจ
ก็ไคแหน่อยู่อ้ายไคแหน่อยู่ครับ